คนส่วนใหญ่ใช้กาวดักแมลงวันไม่ถูกวิธี อย่าเพิ่งใช้กาวดักแมลงวันถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้สามข้อนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน หนึ่งเลยที่เพื่อนๆยังไม่แน่ใจแล้วก็ไม่มั่นใจก็คือกาวแมลงวัน <coughs> มันสามารถอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์หรือเจ็ดวันเนี่ยเหนียวมากๆยังคงสภาพอยู่มันสามารถที่จะดักแมลงวันได้ข้อที่สองนิสัยของคนเราบางทีก็บางคนขี้เหนียวเหมือนกันลองนึกดูนะครับแมลงวันเยอะๆบางทีเรารอเออเราเอาไปวางเนี่ยแค่แผ่นหนึ่งสองแผ่นมันไม่เพียงพอที่จะจัดการกับแมลงวันข้อนี้สำคัญเพราะฉะนั้นก็คือบวกกับข้อแรกต้องมีกาวดักแมลงวันปล่อยเอาไว้เลยสามแผ่นสี่แผ่นห้าแผ่นข้อที่สามสรุปที่แมลงวันมันเยอะๆเกิดจากสาเหตุเราไม่รู้กาวแมลงวันอ่ะมันอยู่ได้คือ เจ็ดถึงสิบ วันอย่างหนึ่งก็คือที่มันยังเยอะอยู่ก็เพราะว่าจำนวนในการใช้แผ่นมันไม่เพียงพอเป็นความขี้เหนียวของตัวเราเองถ้าเกิดเราวางให้มันเยอะจัดเต็มแป๊บเดียววันเดียวเนี่ยมันแทบจะเกลี้ยงเลยนะครับผม